พลังงานหินมงคล ใครที่อยากมีมงคลเข้าบ้านเข้าตัวนะคะอยากแนะนำสีม่วงเป็นสีแห่งความสุข ปรับธาตุความสุข ปรับธาตุตัวเองก่อน ส่วนใครที่อยากเรียกงานเรียกออเดอร์ อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือขายของขายบ้าน ขายรถอยากเรียกงานอยากเรียกออเดอร์ปังๆสีฟ้า ใครที่อยาก เป้าเข้าเป้าแตก เป็นแบบออเดอร์ใหญ่ๆออเดอร์เยอะมหาเยอะสีดำรวยมหารวย ส่วนใครที่ ต้องการที่แบบคุยแล้วเป็นเมตตามหานิยม เมตตามหานิยมคนรักคนหลงสีแดง ใครที่อยากเรียกเงินเรียกทองสีเหลือง ส่วนใครที่อยากมีโชคลาภโชคฟลุก ออเดอร์เข้าเป้าแตกมีโชคลาภโชคฟลุกร่วมด้วยสีเขียวนะใครที่ทำงานช่างเสริมสวยก็ปรับธาตุสีความสุข เมตตามหานิยมคนรักคนหลงแล้วก็โชคฟลุกได้3สีนี้ได้ ส่วนใครที่ขายประกันก็ใช้ในเรื่องของ เรียกงานเรียกออเดอร์เรียกออเดอร์ใหญ่ๆเรียกทรัพย์ได้หรือจะใช้ทั้ง6สีกับ6กลิ่นก็ได้นะคะยิ่งรวยยิ่งปังแต่ต้องอธิษฐานจิตก่อนใช้พูดดีพูดบวกพูดแต่สิ่งดีๆถ้าพูดแต่สิ่งลบๆอย่าลืมนะคะความลบก็จะเข้ามาหาตัวเองใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ใช้นะถ้าไม่มีเงินไม่ต้องซื้ออธิษฐานจิตก่อนว่าถ้าฉันจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้ใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลแล้วทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นภายใน3วัน7วันนี้ขอให้ฉันเสกเงินได้หาเงินได้ทุกทิศทุกทางหรือยอดขายของของฉันเข้ามาทะลักทลายโดยไม่รู้ตัวแล้วคุณค่อยเอาเงินตรงนั้นมาซื้อได้ อยากเฮงอยากปังใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคล bye bye ไปแล้วค่ะ ใช้แล้วเห็นผล พูดดีพูดบวกด้วยนะจ๊ะ